สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าท์มันส์คันปากนะคะพี่เต๋าทีวีพูลค่ะนะคะอ่ะรีบสแกน QR code กันมาหลายคนสอบถามกันมาเยอะพี่เต๋าลาลูน่ากินไฟเบอร์คืออะไรอ่ะเดี๋ยวสแกนกันก่อน รีบสแกนกันก่อนเลยนะคะเพราะว่าลาลูน่ากินไฟเบอร์เนี่ยตอนนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าขายดีอันนี้พูดตรงๆเลยนะเจ้าของเขาบอกว่าพี่เต๋ายอดเข้าทุกคืนเลยนะคะแล้วก็ ลูกค้าขึ้นซื้อเนี่ยก็มีส่วนใหญ่ลูกค้าซื้อโปร2แถม1หมดเลยนะคะลูกค้าน่ารักมากขอบพระคุณลูกค้านะคะที่อุดหนุนเพราะว่าตัวนี้มันเป็นของดีจริงๆนะคะหนึ่งรสชาติอร่อยมากแอปเปิลเขียวแล้วก็เมลอนญี่ปุ่นอร่อยใส่น้ำนิดเดียวไม่ต้องใส่เยอะนะรีบสแกนกันก่อนรีบสแกน อ่ะแล้วก็โปรโมชั่น1แถม1 590พี่เต๋าบอกเลยใครที่อยากจะเขาเรียกลดน้ำหนักแบบเร็วๆเนี่ยเวลาเทรนเนอร์เขาจะบอกเลยให้กินแอปเปิลญี่ปุ่นไอแอปเปิล <laughs> เขียวแล้วก็ให้กินน้ำเมลอนญี่ปุ่นเขาบอกว่าเนี่ยตัวนี้มันจะทำให้เราเนี่ยน้ำหนักลงเร็วมากเขาใส่สารสกัดตัวนี้ด้วยนะคะและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะคะไซเลียมฮัสจะทำให้เราอิ่มนะคะเมื่อเราอิ่มเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะไปดึงไอ้พวกไขมันต่างๆไม่ว่าจะเป็นของปิ้งของย่างของทอดของมันต่างๆที่ค้างอยู่ในลำไส้ค้างไปนานๆมันสะสมไปเรื่อยๆหลังจากนั้นมันจะเป็นมะเร็งลำไส้นะคะดึงออกมาในรูปแบบของของเสียและก็มีตัวพรีไบโอติกดูแลระบบการขับถ่ายใครที่ท้องผูกกินตัวนี้เลยลาลูน่ากรีนไฟเบอร์อร่อยหุ่นเสียเปียปรังทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงพี่พูดแค่นี้ใส่น้ำนิดเดียวไม่ต้องใส่เยอะท้องผูกกินแล้วดีมากนะฮะอ่ะวันนี้1แถม1 590นะฮะรีบสแกน QR code สั่งซื้อได้เลยลาลูน่ากรีนไฟเบอร์นะคะ มาที่ข่าวบันเทิงกันเลยแล้วกันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาข่าวเยอะมากเลยนะคะคุณผู้ชมขานะคะ ตั้งข้อหานะคะจับเจ้าของ Miss Universe นิคารากัวเรียบร้อยแล้วนะคะช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะสำหรับสำนักข่าว AFP ขออภัยค่ะสำนักข่าว AFP ขอภาพขึ้นเลยนะคะรายงานจากกรุงนะคะมานากัวนะคะประเทศนิคารากัวเมื่อวันที่3ธันวาคมที่ผ่านมาคำแถลงการของตำรวจนิคารากัวนะคะระบุว่านางคาเลนนะคะเซเลเบอร์ตี้เหรอนะคะรวมถึงสามีและก็บุตรชายของเธอซึ่งเป็นเจ้าของการประกวดนางงามมิสนิคารากัวนะคะ มีส่วนร่วมในการดำเนินการก่อการร้ายนะคะของความพยายามก่อการรัฐประหารที่ล้มเหลวโดยอ้างอิงนะถึงการประท้วงต่อต้านรัฐบาลเมื่อปี 61 ที่ผ่านมาตำรวจนิคารากัวนะกล่าวในแถลงการเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าเซเลบริตี้เนี่ยนะคะหรือเซเลบริตี้เนี่ยนะคะพร้อมด้วยบุตรชายและก็สามีของเธอยังคงติดต่อกับผู้ที่ก่อกบฏต่อประเทศนะคะรวมถึงเตรียมนะคะใช้นะคะแฟรนไชส์และก็เวทีนางงามในการสมคบคิดที่จะเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนการประกวดให้กลายเป็นกับดักและก็นะคะซุ่มโจมตีทางการเมืองโดยได้รับทุนสนับสนุนจากตัวเขาเรียกว่าจากตัวแทนต่างประเทศนะฮะขณะเดียวกันนะฮะองค์กรนางงามจักรวาลหรือ MUO เนี่ยนะฮะระบุในการแถลงการว่าเรียกร้องให้รัฐบาลนิคารากัว รับประกันความปลอดภัยของสมาชิกขององค์กรและผู้ที่เกี่ยวข้องกับกองประกวดนางงามของนิคารากัวทั้งหมดด้วยเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะคะได้มาแล้วก็สร้างปัญหาได้มาแล้วก็มีแต่ปัญหานะคุณผู้ชมนะคะ นะคะก็อยากจะให้กันดีนักนะคะลาตินนั่งกัน7คนเป็นยังไงคะอีกรรมการได้ช่วยเหลืออะไรบ้างไหมคะนะคะก็นี่แหละค่ะคุณผู้ชมนะคะคิดว่าอีกไม่นานเดี๋ยวเขาคงจะมีการแถลงการออกมาอีกทีหนึ่งว่า น้องคนนี้มิสยูนิเวิร์สคนล่าสุดเนี่ยเธอจะอยู่หรือเธอจะไปกันแน่นะคุณผู้ชมนะแต่หลายคนบอกว่าเธออาจจะได้อยู่เพราะว่าเธอก็น่าสงสารโดยส่วนตัวก็สงสารเธอเพราะว่าเธอก็ไม่มีแผ่นดินเหยียบแล้วนะคะตอนนี้เธอไม่มีแผ่นดินเหยียบแล้วก็ประเทศนิการากัวไม่ให้มีการจัดประกวดมิสยูนิเวิร์สนิคารากัวเรียบร้อยแล้วนะคะให้เธอเป็นแค่คนสุดท้ายเท่านั้นและก็ เธอก็อยู่ในคณะ คนที่เข้าไปเขาเรียกว่านำประท้วงด้วยอันนี้ก็เป็นผัวกับเมียรู้สึกว่าเธอจะไม่ค่อยถูกขี้หน้าไม่ค่อยชอบขี้หน้ากับทางเมียของ ประธานาธิบดีเธอสักเท่าไหร่นะคุณผู้ชมนะคะก็นี่แหละค่ะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นข่าวใหญ่ระดับโลกเลยทีเดียวนะคะสำหรับมิสยูนิเวิร์สชาวนิคารากัวคนนี้แต่ภาพล่าสุดเนี่ยเธอก็ยังอยู่ในนิวยอร์กนะแต่งตัวสวยแต่ไม่มีงานนะคะแต่ไม่มีงานไม่มีใครจ้างเลยนะคะคนที่มีงานคือแอนโทเนียโพซิลเท่านั้นนะคุณผู้ชมขานะคะ ในเรื่องของงานเนี่ยนะคะใหม่ดาวิกาโฮเน่ก็โดนแซะนะคะไม่เด่นเท่าแอนโทเนียนะคะงานเพิ่งจบไปนะเป็นงานโชว์เป็นงานเปิดห้างใช่ไหมลัน แล้วมีการใส่เครื่องเพชรหลายพันล้านเลยทีเดียวนะคะเป็นนางงามเพียงคนเดียวนะคือรองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งนะคะแอนโทเนียโพซิลเวทีอื่นเขาไม่จ้างเขาจ้างแอนโทเนียคนเดียวนะคะนี่เลยนะคะจากกรณีที่มีภาพแอนโทเนียโพซิลนะคะรองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งปี 2023 และก็ใหม่ดาวิกาโฮเน่มาร่วมเฟรมในงานเปิดตัวห้างดังนะคะด้วยภาพดังกล่าวแอนโทเนียยืนตรงกลางส่วนใหม่ดาวิกาเนี่ยก็เขาบอกมีผู้ บอกว่าผู้อะไรเจ้าของบัญชีรายหนึ่งเนี่ยนะคะได้โพสต์ว่าปกติใหม่ดาวิกาจะต้องเป็นดาวเด่นในงานต่างๆแฮชแท็กใหม่ดาวิกางานนี้ใหม่ดาวิกาก็เข้ามาตอบนะครับโพสต์ดังกล่าวว่าไม่เป็นไรเลยจ้ายืนตรงไหนได้หมดนะคะไม่ติดเลยโมเมนต์นี้ต้องให้น้องแอนคนนี้ก่อนนะคะได้มงของคนไทยแล้วก็ดีใจด้วยนะคะที่ได้เจอน้องน้องสวยมากนะคุณผู้ชมนะคะ นะคะงานนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าแอนโทเนียเนี่ยหลายคนก็บอกว่าเรียกฟ้าเรียกฝนได้เหรอไม่ใช่พี่เบิร์ดไม่ใช่อะไรแอนโทเนียเรียกฟ้าเรียกฝนขยายนะคะแอนโทเนียเรียกฟ้าเรียกฝนเพราะว่าสำนักข่าวทุกสำนักข่าวถ้ามีแอนโทเนียโพซิลอยู่ในหมายทุกคนจะไปหมดค่ะทุกคนจะไปหมดนะคะไม่ว่าจะมีหรือไม่มีประเด็นเขาไปก่อนเพราะว่าแอนโทเนียเนี่ยถือว่าเป็นนางงามที่เรียกฟ้าเรียกฝนนะคะ นะคะก็ ใหม่ดาวิกาเขาบอกว่าไม่ซีเรียสเพราะปกติเธอก็ต้องอยู่ตรงกลาง แต่ว่างานนี้เขาต้องยอมรับนะคะแล้วก็ดูเจ้าของห้างสิคะ คุณอะไรนะอัมพุทธอะให้บัตรรูดเงินอะ ไปใช้อะช้อปปิ้งอะได้เดือนละกี่ล้านอะนะคะ unlimited ด้วยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับนะคะว่าปีนี้เป็นปีของสาวไทย เป็นปีทองของ Miss Universe Thailand แล้วก็เป็นปีทองของนางงามจักรวาลด้วยนะคะ นางงามจักรวาลก็คือรองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งส่วนนางงามจักรวาลนี่ก็ รองรับชะตากรรมที่เกิดขึ้นกับประเทศตัวเองอยู่นะคุณผู้ชมนะคะว่าไม่รู้ว่าเขาจะโยนข้อหาอะไรกับเธอบ้างนะคะเพราะว่าตอนนี้เธอค่อนข้างที่จะแย่อยู่เหมือนกันเพราะไม่มีงานออกเลยนะคะคุณผู้ชมขานะคะ พักกันสักครู่หนึ่งก่อน ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณลาลูน่ากรีนไฟเบอร์สแกน QR code นะคะ ใครจะสั่งซื้อต้องสแกน QR code นะคะ แล้วก็ชำระเงินคุยกับเขาได้เลยนะคะ 1 แถม 1 590 1 แถม 1 590 รสชาติอร่อยมาก แอปเปิลเขียวเทรนเนอร์บอกเลยว่าใครอยากจะลดน้ำหนักเร็วๆ ให้กินแอปเปิลเขียว เมลอนญี่ปุ่นรสชาติจะหวานหอมกรอบอร่อยนะคุณผู้ชมนะฮะ เราดึงสารสกัด 2 ตัวนี้มาอยู่ในรสชาติของลาลูน่ากรีนไฟเบอร์และเราใส่ psyllium husk psyllium husk ทำให้เราอิ่ม และระบบขับถ่ายจะดีด้วย เหมาะสำหรับใครคนที่มีปัญหาท้องผูกและมีน้ำหนักเยอะๆนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วเขาจะไปดึงไอ้ไขมันต่างๆ ที่อยู่ตามลำไส้เนี่ยผนังลำไส้เนี่ยของปิ้งของย่างของทอดนะของไหม้ของเกรียมเนี่ยดึงออกมานะคะ ออกมาในรูปแบบของของเสีย แล้วก็มีพรีไบโอติกสารสกัดนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาใส่เข้าไปด้วยนะฮะท้องผูกอยากมีรูปร่างที่หล่อ อยากมีรูปร่างที่สวย ต้องลาลูน่ากรีนไฟเบอร์1แถม 1 590 ลาลูน่ากรีนไฟเบอร์สักพักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ